พี่บอส
หืม
พี่สัญญาอะไรกับหนูอย่างหนึ่งสิ
อะไรอ่ะ
อืม พี่สัญญากับหนูได้ไหมว่าพี่อ่ะจะไม่ตายก่อนหนู
อะไรกัน ถ้าจูตายก่อนเนี่ยพี่ก็อยู่คนเดียวสิ
ไม่รู้อ่ะ ก็หนูไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ พี่สัญญามาเลย
อืมถ้าพี่ตายก่อนเนี่ย จูคงเสียใจมากสินะ
อืม ก็ใช่อ่ะสิ เพราะฉะนั้นพี่ต้องห้ามตายก่อนหนู
พี่สัญญา
สัญญาแล้วนะ
อืม
หมอเสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้แฟนคุณป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายค่ะ
ไม่เป็นไรนะจู เราจะสู้ไปด้วยกัน
พี่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะไปทำข้าวผัดที่พี่ชอบให้กิน
ครับ ทำอะไรอร่อยเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
พี่บอส พี่ พี่ พี่ตื่นสิ พี่ ไหวไหม พี่ตื่นสิ พี่สัญญากับหนูแล้วนี่ว่าพี่จะไม่ทิ้งหนูอ่ะพี่ตื่นสิ พี่
หมอเสียใจด้วยนะคะ ทางเราทำเต็มที่แล้วค่ะ
จูได้ดูคลิปวิดีโอนี้ พี่อาจไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว จูจำได้ไหม ที่จูเคยบอกพี่ ว่าถ้าพี่ตายไปก่อน จูคงจะเสียใจมาก จูเสียใจได้นะ จูร้องไห้ได้ แต่อย่าให้นานนะ จูต้องเข้มแข็ง และก้าวผ่านมันไปให้ได้ สุดท้ายเนี่ย พี่ขอโทษ ที่พี่ทำตามสัญญาไม่ได้ แต่พี่มีสัญญาข้อหนึ่งนะ ที่พี่ทำให้จูได้ คือไม่ว่าพี่จะไปไหนอะ พี่จะรักจูแค่คนเดียว ไปตลอดกาล
พี่สัญญากับหนูได้ไหมว่าพี่อ่ะจะไม่ตายก่อนหนู
อืม พี่สัญญา
สัญญาแล้วนะ
อืม